ในวันวันหนึ่งที่เหมือนธรรมดาเพียงแต่ว่าวันนี้มีนักโทษหญิงคนหนึ่งถูกกุมตัวไปถูกกุมตัวไปสอบสวนที่ท้องพระโรงโดยผู้ที่จะทำการสอบสวนนางก็คือกษัตริย์แห่งโชซอนกษัตริย์อีฮอนนักโทษหญิงคนนี้รู้จักพระองค์ดีพระองค์คือนักชิมตัวยงแห่งโชซอนและยังเป็นทรราชที่ชั่วร้ายที่สุดด้วยเหล่าขุนนางเองก็ขอร้องให้ฝ่าบาทลงโทษนางลงโทษด้วยการประหารชีวิตฝ่าบาทลุกจากบัลลังก์แล้วค่อยๆก้าวเท้าลงมาลงมาหานักโทษหญิงผู้นี้จากนั้นพระองค์ก็ตรัสต่อหน้าขุนนางไปว่าเมื่อคืนนักโทษหญิงผู้นี้ได้ถวายเครื่องเสวยให้พระองค์ทำให้พระองค์รู้สึกปั่นป่วนไปหมด ดาบถูกชักออกมาและถูกเอามาจ่อที่นักโทษหญิงและโทษที่นักโทษหญิงจะต้องได้รับก็คือพระองค์จะแต่งตั้งนางเป็นหัวหน้าห้องเครื่องโดยทันทีพอได้ยินแบบนั้นเหล่าขุนนงขุนนางนี่ก็งงกันไปหมดนี่แหละถึงฝ่าบาทจะพูดต่อเรื่องกฎเกณฑ์การจัดเครื่องเสวยให้พระองค์ก็ตามก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องอะไรพวกนั้นอยู่แล้วสนใจแค่ว่าทำไมฝ่าบาทไม่ประหารนักโทษหญิงคนนี้นี่แหละส่วนที่ไม่ประหารเนี่ยก็เพราะว่าก็ถ้าประหารไปก็จะตัดจบเรื่องไปเลยนะสิเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะถูกเล่าในชื่อ เมนูรักพิชิตใจราชา แล้วเข้าจริงๆนักโทษหญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คนธรรมดานะนางเนี่ยชื่อว่ายอนจียองเป็นคนจากโลกอนาคตที่มาจากปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เป็นเชฟระดับมิชลินสามดาวเลยด้วยแล้วเรื่องที่ว่าทำไมจียองถึงมาโผล่ที่นี่ได้เนี่ยก็ต้องย้อนกันไปอีกสักนิดนึง คอร์สที่หนึ่งบิบิมบับโกชูจังเนย ลาปดอเนี่ยเป็นการแข่งขันทำอาหารอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสแข่งขันเพื่อที่จะได้เชฟหน้าใหม่เพื่อที่จะแปะสามดาวมิชลินแล้วการแข่งขันเนี่ยก็มาถึงภารกิจสุดท้ายภารกิจหรือว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็คือการสร้างสรรค์สำหรับพระราชาก็ทำก็ทำก็แข่งแข่งกันไประหว่างที่ทำอาหารแข่งขันกันอยู่จียองเนี่ยก็เจอปัญหาด้วยนะแต่ซีนีคันนี้ก็บ่งบอกแล้วแหละว่านางเป็นคนไหวพริบดีแป๊บเดียวก็แก้ปัญหาได้แล้วสุดท้ายก็เสิร์ฟเมนูภารกิจสุดท้ายได้สำเร็จจากนั้นเชฟแต่ละคนเนี่ยก็มาโชว์มา present เมนูของตัวเองก็ฟังก็ชิมมาเรื่อยๆจนมาถึงจียองของเรานี่แหละเมนูของจียองเนี่ยชื่อว่าชาโตปิยองเนื้อกวางเป็นจานโปรดของกษัตริย์ยอนฮีกุลแห่งโชซอนที่ถูกเรียกว่าทรราชเนี่ยโปรดปรานที่สุดพอ present เสร็จก็ชิมซะเลยได้แชมป์ได้แชมป์ไปในสี่ยอนจียองของเราอะคืนนั้นเนี่ยก็มานั่งปลาบปลื้มแล้วก็ดื่มฉลองให้กับตัวเองนี่แหละพอเช้าอีกวันจียองเนี่ยก็โทรไปหาพ่อกโมก็เล่าให้พ่อฟังดีใจใหญ่เลยแหละพ่อเนี่ยก็ดีใจด้วยแล้วพอรู้ว่าลูกสาวกำลังจะบินกลับมาพ่อเนี่ยก็เลยฝากลูกให้เอาหนังสือเล่มนึงกลับมาให้หน่อยมันเป็นหนังสือที่พ่อขอยืมมาจากศาสตราจารย์คนหนึ่งที่นั่นก็ไม่ต้องไปเอาหรอกเดี๋ยวศาสตราจารย์คนนั้นจะส่งมาตามที่อยู่ของจียองแต่จะว่าไปก็น่าเสียดายแฮะวันนี้จะมีสุริยุปราคาด้วยไม่รู้ว่าจียองตอนอยู่บนเครื่องเนี่ยจะได้เห็นหรือเปล่าได้เห็นหรือเปล่าเนี่ยก็ช่างมันเถอะยังไงขอกลับไปฉลองกับพ่อก่อนละกันส่วนเรื่องหนังสืออะไรนั้นน่ะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงพอวางสายเสร็จเก็บคงเก็บของเตรียมออกเดินทางจียองก็แวะมาหยิบหนังสือเล่มนั้นที่พ่อฝากให้เอาไปด้วยไม่นานหลังจากนั้นก็ขึ้นคงขึ้นเครื่องกลับไปที่เกาหลีแล้วตอนอยู่บนเครื่องเนี่ยก็มีอาหารมาเสิร์ฟอะเนาะอันไหนที่ยังไม่กินจียองเนี่ยก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนส่วนไหนที่จะกินเนี่ยก็มาแต่งมาเติมเพิ่มรสชาตินิดหน่อยพอแต่งเสร็จเนี่ยก็ยังไม่ทันจะได้กินหรอกก็มีเสียงของกัปตันบอกมาถึงลูกเรือว่าตอนนี้กำลังบินผ่านเส้นทางของสุริยุปราคา นับว่าเป็นเรื่องโชคดีมากๆแล้วก็หวังว่าสุริยุปราคาครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกคนลูกเรือแต่ละคนนี้ก็ดูบางส่วนนี่ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยรวมถึงคนที่นั่งข้างๆจียองก็ด้วยเพียงแต่ว่ามุมที่ถ่ายมันไม่ค่อยเห็นนะสิแล้วพอเอื้อมตัวเปลี่ยนมุมปุ๊บก็เผลอไปชนกาแฟที่วางอยู่หกซะงั้นหกใส่จียองนี่แหละไอ้เรื่องปงเรื่องเปื้อนเสื้อผ้านี่ก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกแต่ดันเลอะไปถึงหนังสือที่พ่อฝากให้เอาไปให้นะสิก็ต้องเอาไปเช็คในห้องน้ำก่อนแล้วกันเปื้อนแหละแต่ก็พอเช็ดได้อยู่นิดหน่อยแล้วก็เป็นหนังสือเก่าที่ดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เขียนด้านหน้าว่ามังอุลลกแล้วก็มีเครื่องประดับอะไรบางอย่างห้อยอยู่ด้วยแล้วพอเปิดอ่านผ่านๆดูมันเป็นตำราทำอาหารนี่นาแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอยู่หน้าหนึ่งที่ถูกฉีกออกไปด้วยแต่เรื่องอะไรพวกนั้นเนี่ยช่างเถอะเช็ดก่อนดีกว่าก็เช็ดเช็ดเริ่มต้นจากเช็ดหน้าแรกนี่แหละเพียงแต่ว่าระหว่างที่เช็ดอยู่ตัวหนังสือเนี่ยก็ยั่วยวนใจให้อ่านนะเนาะแล้วก็ยั่วยวนเวลาไหนไม่ยั่วยวนยั่วยวนตอนที่สุริยุปราคากำลังจะเต็มดวงซะด้วย หากผู้ที่ข้ารักสุดหัวใจได้อ่านถ้อยคำนี้ในสักวันหนึ่งข้าหวังว่าเจ้าจะหวนกลับมาข้างกายข้าอีกครั้งแสงสว่างเกิดขึ้นที่ชื่อหนังสือดวงจันทร์เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์เต็มดวงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างเกิดขึ้นเกิดขึ้นภายในห้องน้ำเท่านั้นแล้วร่างจียองที่ทรงตัวไม่อยู่ก็ลอยไปแทกกับกระจกความมหัศจรรย์อะไรบางอย่างปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอตัวหนังสือเปล่งแสงเป็นสีทองแล้วตัวหนังสือนับพันเหล่านั้นมันก็ดูดเธอเข้ามาในบันทึกเล่มนั้นมันพาเธอลอยมาลอยมาตกในป่าแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่เขาวางกับดักล่าสัตว์เอาไว้ด้วย เฮ้ยเป็นลมก่อนแล้วกันแล้วระหว่างที่จียองเป็นลมอยู่นั้นเนี่ยอีกฟากฝั่งหนึ่งของป่ากษัตริย์อีฮอนเนี่ยกำลังออกล่าสัตว์อยู่เพียงแต่ว่าระหว่างที่พระองค์หลับตาเล็งธนูอยู่นั้นก็เหมือนว่าภาพเหตุการณ์ในอดีตบางอย่างที่เลวร้ายจะหวนกลับมาเพียงแต่ว่าเหตุการณ์นั้นมันราวกับว่าจะกระตุ้นความโกรธให้กับพระองค์ลูกธนูที่อยู่ในมือเลยพุ่งไปหาเป้าหมายอย่างไม่ปราณีพอเหยื่อล้มลงไปพระองค์เลยลงจากม้าและไปปลิดชีพมันด้วยพระองค์เองจากนั้นพระองค์ก็สั่งให้นำกวางตัวนี้ไปทำอาหารซะช่างซอนหัวหน้าขันทีฝ่ายพระกยาหารรับคำสั่งเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีเรื่องที่กังวลใจอยู่ก็คือวันนี้อยู่ดีๆฟ้าก็จะมืดเขาอยากให้ฝ่าบาทเสด็จกลับวังก่อนดีไหมเพราะหากพวกกบฏปรากฏตัวขึ้นเหมือนเมื่อคราวก่อนมันจะเป็นเรื่องใหญ่ฝ่าบาทนี่ก็บอกว่าช่างมันเถอะอย่าไปคิดให้มันมากไป ปีที่สิบแห่งรัชสมัยยอนฮีกุลปีวอกน้ำเงิน จริงๆวันนี้ฝ่าบาทจะต้องมาทำพิธีบวงสรวงอะไรบางอย่างที่วังหลวงแล้วการที่ฝ่าบาทออกไปล่าสัตว์แบบนี้พระหมื่นปีเนี่ยก็กังวลใจเพราะพอพระนางลองนึกดูดีๆช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นกับอดีตพระมเหสีด้วยส่วนพวกขุนนางก็ไม่แปลกหรอกที่จะซุบซิบนินทาฝ่าบาทเอาเข้าจริงหัวหน้าองครักษ์นี่ก็อยากให้ฝ่าบาทกลับไปที่งานบวงสรวงอะไรนั่นแหละก็พยายามหาข้ออ้างต่างๆนานามารวมถึงเรื่องผีด้วยนะว่าหากฝ่าบาทไม่ไปงานบวงสรวงอะไรนั้นเนี่ยผีสาวกวียอนในตำนานอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาก็ได้เชื่อก็บ้าแล้วฝ่าบาทอะเพียงแต่ว่าพอพระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เชื่อปุ๊บก็เกิดสุริยุปราคาขึ้นปั๊บแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่จียองเนี่ยได้สติขึ้นมาก็งงนี่แหละว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรยังไง ระหว่างที่จียองไล่เลียงเรื่องราวอยู่นั้นฝ่าบาทเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเหลือบไปเห็นจิ้งจอกตัวหนึ่งรีบขึ้นมาควบไล่ตามให้ไวเลยพอจะเดาได้ใช่ไหมว่าจิ้งจอกตัวนั้นจะวิ่งหนีไปทางไหนก็วิ่งมาทางที่จียองอยู่นี่แหละฝ่าบาทเองเนี่ยก็ยิงธนูตามหลังมันมาเรื่อยๆแล้วก็มีอยู่ดอกหนึ่งที่ยิงไปถูกเชือกตาข่ายดักสัตว์เข้าก็รอดก็รอดมาจากลูกธนูลูกนั้นแหละแต่ว่าฝ่าบาทเนี่ยก็ยังไม่หยุดยิงนะสิจียองนี่ก็เลยต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบหลังต้นไม้ก่อนไม่นานเท่าไหร่หลังจากนั้นฝ่าบาทเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นเพียงแต่ว่าพอเห็นจียองปุ๊บนี่ก็จะยิงซ้ำด้วยนะก็ท่าทางน่าสงสัยเกินนะเนาะจียองนี่ก็บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงถ้าตามล่าจิ้งจอกอยู่แล้วก็มันไปทางนั้นเราคิดว่าคำพูดพวกนั้นจะหยุดลูกธนูที่อยู่ในมือของฝ่าบาทได้ไหมล่ะพอเป็นแบบนั้นก็ต้องวิ่งหนีให้ไวก่อนแล้วแหละก็วิ่งวิ่งหนีมาเรื่อยๆวิ่งหนีจนมาถึงที่หน้าผาแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ดวงจันทร์ค่อยๆคลายออกไม่สำคัญแล้วแหละเรื่องสุริยุปราคาอะไรนี้เนี่ยรีบหยิบเครื่องช็อตไฟฟ้าออกมาก่อนเลยแล้วพอฝ่าบาทเห็นของแปลกหูแปลกตาแบบนั้นนะเนาะหรือว่าใหญ่นี้จะเป็นผีสาวกวีนยอนจริงๆไม่สิจะต้องเป็นนางจิ้งจอกเก้าหางที่ปลอมตัวมาใช้มารยาให้ข้าหลงเสน่ห์แน่ๆถ้างั้นก็จงตายซะเถอะไอ้เจ้าสิ่งชั่วร้ายไอ้ใจเย็นสิใจเย็นคนธรรมดาเฉยๆเนี่ยรู้รู้รู้ว่าถ่ายละครอยู่เป็นนักแสดงใช่ไหมแล้วทำไมต้องอินอะไรกับบทขนาดนั้นด้วยก็ไม่ฟงไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเลยฝ่าบาทอะยิงกระเป๋าที่พกมาปลิวไปซะเลยเฮ้ยไม่น่ามือสั่นไปนิดนึงเมื่อกี้นี้เลยหน่อยเจ้าบ้านี่ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นเทควันโดสายดำดูดูไม่สนทั้งนั้นเลยสายดงสายดำอะไรนั่นน่ะจะยิงต่อนี่แหละแต่ว่าลูกธนูหมดวายตายแล้วเอาล่ะต่อไปก็คิวฉันบ้างล่ะคอยดูนะฉันจะแจ้งตำรวจจับนายรู้ไหมว่าหลานเขยของลุงของสามีของลูกพี่ลูกน้องฉันเป็นทนายมาก่อนด้วยนะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ถึงลูกธนูจะหมดแต่ก็ยังมีดาบอยู่เดี๋ยวดิขี้โกงนี่นาถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะเอาจริงแล้วนะช็อตไฟฟ้าใส่ดาบซะเลย <laughs> เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ใช้ดาบตบเครื่องช็อตไฟฟ้าล่วงหน้าผาไปเลยต่อไปก็เป็นคิวของเจ้าที่ต้องไปปรโลกพอฝ่าบาทพูดจบก็ง้างดาบขึ้นมาพอเป็นแบบนั้นจียองนี่ก็จัดเลยรีบสวดบทพระแม่มารีบทพระเยซูร้องฮาเลลูยาให้ไวอ่ะไม่หยุดไม่คิดจะหยุดดาบฝ่าบาทอ่ะพอเป็นแบบนั้นก็ต้องเปลี่ยนสายมานะโมตัสสะแล้วแหละแล้วพอท่องปุ๊บฝ่าบาทเนี่ยก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างที่ซุ่มตัวอยู่ในป่าแล้วลูกธนูที่มันปล่อยมาก็โดนพระองค์เข้าเต็มๆร่างของพระองค์เลยล้มไปใส่จียองแล้วทั้งคู่ก็ร่วงตกหน้าผาไป ผ่านเวลามาพวกองครักษ์ที่มาล่าสัตว์กับฝ่าบาทเพิ่งมาถึงที่หน้าผาแห่งนี้ส่วนจียองเนี่ยก็เพิ่งได้สติขึ้นมาหลังจากที่ตกลงมาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครอะไรมาจากไหนแต่เห็นคนใกล้ตายเนี่ยก็ต้องช่วยก่อนแหละก็วัสลีนที่ติดตัวมาอุดแผลหยุดเลือดให้พอรักษาแผลให้คร่าวๆเสร็จเนี่ยก็กะจะโทรขอความช่วยเหลือแต่ว่ามือถือเนี่ยอยู่ในกระเป๋าที่ไอ้หมอนี่ยิงตกไปนะสิก็ลองค้นตัวกะจะใช้มือถือของไอ้หมอนี่ซะหน่อยโดนโดนคูอีกแล้วคนนี้นะคราวนี้เรื่องทุกอย่างมันชัดเปรี้ยหมดแล้วเจ้าไม่ใช่ผีสาวไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหางแต่เป็นกบฏสินะ เฮ้ยก็ทะเลาะกันก็เคลียร์กันอยู่พักนึงแหละมีสงครามแย่งมีดสั้นนิดๆด้วยเราจะเรียกว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายก็ไม่รู้นะจียองเนี่ยก็เผื่อเอาหัวโขกฝ่าบาทซะร่วงไปอีกรอบเลยข่าวนี้ก็ต้องมัดเอาไว้แน่ๆแล้วแหละ ผ่านเวลามาถึงช่วงค่ำที่วังหลวงเรื่องที่ฝ่าบาทยังไม่เสด็จกลับมามันทำให้พระสนมองค์หนึ่งรู้สึกแปลกพระทัยและทำให้นางแอบคิดว่าองค์ชายใหญ่เริ่มเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า เจ็ดปีก่อนตอนนั้นพระสนมคนนี้เป็นนักโทษนางทำงานที่หอนางโลมจากนั้นแม่ของนางก็ขายนางให้กับบัณฑิตคนหนึ่งถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นบัณฑิตแต่มันทุบตีนางเป็นประจำตอนกลางวันและกระโดดเข้าหานางราวกับสัตว์เดรัจฉานในตอนกลางคืนนานวันเข้าความอดทนของนางก็หมดลงแล้วก็ได้ลงมือสังหารมันโดยที่องค์ชายใหญ่มาหานางก็เพราะว่าเขาต้องการหยิบยื่นข้อเสนอให้กับนางเขาต้องการตัวนางไม่ใช่ในฐานะผู้หญิงของเขาแต่เป็นคนของเขา พอพระสนมนึกขึ้นมาได้แบบนั้นนางเลยรีบให้ซังกุงนางรีบส่งสารด่วนไปให้องค์ชายใหญ่พอองค์ชายใหญ่รู้ข่าวของฟาบาเขาถามคนของเขาว่าใครเป็นคนลงมือกันแน่ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็จงจำเอาไว้ วันนี้ยังไม่ถึงเวลาของพวกเรา ตาสาบมานั่งฟังฟาบาทกับจียองก็เดินทะเลาะกันมาเรื่อยนี่แหละเรี่ยวแรงนี่แทบจะไม่มีแล้วนะแต่ก็ยังทะเลาะกันไม่หยุดแต่ก็ถือโชคดีที่เดินไปเจอกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งเป็นกระท่อมเปล่าเพราะชาวบ้านที่อยู่ถูกไล่ให้ออกไปนอกบริเวณล่าสัตว์ก็ถึงได้มานั่งพักมาพูดคุยกันนี่แหละแล้วพอจียองรู้ว่ามีการไล่คนออกไปเพื่อล่าสัตว์เนี่ยป่าเถื่อนใจร้ายใจดำชะมัดเลยแฮะเหมือนยอนฮีกุลกษัตริย์ทรราชในยุคโชซอนเลยใครกันแล้วนั่นน่ะไอยอนฮีกุลเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ทรราชนั่นแหละว่ากันว่าเป็นกษัตริย์นักชิมอาหารตัวยงเลยนะแล้วก็เป็นพวกคลั่งไคล้สุรานารีที่สุดด้วยมีหลายครั้งเลยที่สั่งให้ขุนนางไปกวาดต้อนผู้หญิงเพื่อที่จะเอามาเป็นของตัวเองแปลกแฮะข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยทั้งนั้นที่ข้าเป็นพระราชาแท้เฮ้ยก็เป็นพระราชาเหมือนท่านนั่นแหละถ้าจ้างตัวเป็นพระราชานะแต่ว่าเขานี่เลวสุดไปเลยขี้เกียจพูดด้วยแล้วขอเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่าก็เปลี่ยนไม่นานหรอกชุดอะเพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนเสร็จนี่ก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาจากห้องครัวของบ้านหลังนี้นะสิแล้วพอจียองเข้าไปดูก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดออกมาจากกองฟางแล้วก็ตีจียองใหญ่เลยทั้งตีทั้งด่าว่าเป็นหัวขโมยก็ขอร้องให้หยุดแล้วก็อธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะอินกับบทด้วยนะถึงแม้คาแรคตรง character จะดูเหมือนตัวประกอบก็เถอะแต่ไม่หลุดจากบทเลยสักนิดแล้วพอพูดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้จียองเนี่ยรู้สึกว่านี่เราหลุดเข้ามาในอีกโลกหรือเปล่าไม่ได้การละขอให้แม่นางคนนี้พาไปเอากระเป๋าที่ตกอยู่แถวหน้าผาก่อนดีกว่าอีได้ก็ได้อยู่หรอกแต่ตอนนี้หิวชะมัดเลยแฮะขอกินอะไรสักนิดก่อนได้ไหมได้อยู่แล้วพอเป็นแบบนั้นเชฟจียองนี่ก็เลยโชว์ฝีมือซะเลยแต่ว่าการปรุงอาหารครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดาทั่วไปนะมีวัตถุดิบจากอีกโลกใส่ลงไปด้วยพอทำเสร็จออกมานี่หน้าตาเนี่ยก็น่ากินแหละแต่ว่าใครบางคนเนี่ยยังงอนอยู่ยังไม่อยากกินด้วยนะสิแต่ถึงแม้จะงอนแต่สภาพท้องนี่ก็ไม่ไหวอะเนาะอ่าขอสักคำแล้วกันแล้วพอลองกินไปคำหนึ่งเท่านั้นแหละเผ็ดสำลักใหญ่เลยนะสิพอเห็นแบบนั้นจียองเนี่ยก็ลองกินดูอีกครั้งมันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรมากมายเบอร์นั้นนี่นาแต่ข้อจริงๆไอ้น้องเจ้าของบ้านนี่ก็บอกว่าเผ็ดด้วยนะน้องเจ้าของบ้านนี่ชื่อว่าซอกิวกึมแต่ถึงแม้จะเผ็ดไปหน่อยนี่ก็อร่อยสุดๆเลยแหละก็นะก็จริงอย่างที่ว่านั่นแหละอ่าป้อนข้าอีกคำสิชิทำเป็นเก่งอ่า แล้วในอาหารคำนั้นความมหัศจรรย์ของอาหารก็บังเกิดความรู้สึกในช่วงเวลาที่ฝ่าบาทอยู่กับเสด็จแม่ของพระองค์ก็ย้อนกลับมาอีกครั้งน้ำตาหยดนั้นเลยไหลออกมาโดยที่พระองค์ไม่รู้ตัว ผ่านเวลามาอีกแป๊บหนึ่งพอเห็นคงกินข้าวเสร็จจียองก็ให้กิวกึมพาออกไปเอาของก่อนออกไปในเรือเห็นฝ่าบาทฟุบหลับไปด้วยนะก็เลยเอาผ้าห่มเหม็นๆที่ตากอยู่คลุมแกล้งซะเลยและเส้นทางที่จะเดินไปเอาของที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือเดินตามแม่น้ำไปนี่แหละเพียงแต่ว่ากิวกึมเนี่ยก็สังเกตเห็นจียองมีเศษดินติดที่ผมด้วยนะสิก็เลยชวนให้มาล้างเนื้อล้างตัวล้างผมก่อนดีไหม ส่วนทางฝั่งฟาบาพวกทหารองครักษ์นี่ก็มาเจอฟาบาทแล้วพอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องเสร็จก็คำสั่งให้ทุกคนไปตามหากบฏที่ลบหลู่พระองค์มาให้ไวเลย ส่วนทางฝั่งจียองเอาจริงๆจียองเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ใช่ของกิวกึมที่นางมาหลบอยู่ที่นี่เนี่ยก็เพื่อหลบแชฮงแชฮงเนี่ยก็คือการจับผู้หญิงเข้าไปในวังหลวงไอ้เรื่องนั้นจียองเนี่ยก็เข้าใจอยู่หรอกแต่ว่าไอ้พิธีแชฮงอะไรนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเมื่อร้อยกว่าปีก่อนในยุคโชซอนอะไรนั่นหรอโอ้ยคุณพี่เจ้าขาถ้านี่ไม่ใช่โชซอนแล้วที่ไหนแล้วเจ้าขาพอได้ยินแบบนั้นนี่ก็อึ้งไปเลยนะสิเพียงแต่ว่าระหว่างที่อึ้งอยู่นั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยผ่านทางมาพอจียองเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยโบกมือขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้รู้เลยว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นใคร เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ